นั่นแหละ สัญญาณมันช้าเหรอ อืม เอฟ ซี จากลาวขอบใจเด้อ จากลาวคือกันขอบใจเด้อขอบใจหลายๆโดยติดตามตลอดขอบคุณค่ะ งาม โอ้ทุกเบิ่งโทรทัศน์คือโตบักใหญ่ว่าซั่น อันโตจริงคือโตบักน้อยๆหนึ่งว่าซั่น โตจริงผู้งามงามคือแม่ จ้าแม่นกงามลูกสาวก็งามน้ำแม่จ้าอ่าฝนเคยมาเที่ยวอันนั้น แม่ก็งามลูกก็งามเนาะอ๋อฝนเคยไปเที่ยวหาดจอมมณีตอนน้อยๆน่ะยังมีอยู่บ่ หาดจอมมณียังมีอยู่บ่ เอาเอาไม้ออกจากปากแน่ว่าสั้น เพิ่นว่าเอาไม้ออกจากปากเสียงมันสิเข่ากล้อง เอาเอากะกะจะทายกะทายบ่ต้องกวกดอก <laughs> อยากกวกอยากกวกเอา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 โอ้ยกล้องเพิ่นก็กดแฮงอืมจ้าจ้ากวักกวักกวักเอา โอ้ยเอาเงินมาให้นักห้องพาดคือสลาดแท้โอ้โหเอาเอาสิมาเอาว้ายบ่ได้เด้อ <laughs> นะหอมแก้มไหมลูกหอมไหม แต่ว่าสัญญานะว่าอย่าให้พ่อเอาไปหอมต่อนะเออ เคย พออุ้มลูกมาให้หอมเฮาพอหอมเสร็จแล้วพ่อไปลักหอมลูกอยู่ทั้งข้างๆสังกะสี อ่ะ อย่าอย่ามาดึงเงินพี่ฝนสิคะอ๋อ มื้อนี้ค่ะมวนกันอย่างแน่นอนกับเสียงอีสานฝนธนสุนทรมาประจำการเสียงอีสานเลยเด้อพี่น้อง ฝากเนื้อฝากตัวแน่เด้อจ้ากะสิเดินสายกับคุณแม่นกน้อยจ้า ไปกับคุณแม่นะไปซอยดูแลคุณแม่เนาะค่ะเอามื้อนี้มีเพลงเก่าๆมาฝาก อยากจะฟังเพลงอย่างเป็นพิเศษบ่จ้า มีอยากจะฟังเพลงอย่างเป็นพิเศษบ่ขึ้นบ่ออกบ่เดี๋ยวจัดให้เลยค่ะสันนะอาจารย์จ๋าใครมีปืนเถื่อนได้ไหมคะ อ้าวจับมือแน่ โตจากโซปปลาว หักจ้า จับมืออย่างเดียวบ่ได้ต้องให้เงินน้ำเด้อ อ่าโอ้ยอีแม่คือถ่ายกล่องเก่งแท้ เอา อีแม่กลับกลับกล้องก่อนเลยอีแม่ไปถ่ายทั้ง คุณผู้ชมน่ะนะ กลับกล้องให้อีแม่แน่ จ้า จ้า อ่าจ้าจ้าจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะเอาสินั่งมองนี่ล่ะ ขอบคุณค่ะอีแม่ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ จ้าได้จ้ะใครมีปืนเถื่อน มาขายฉันได้ไหมคะ พูดจริงนะจ๊ะ จะซื้อไปยิงคน เจอได้ที่ไหน ผู้ชายร้อยเล่ห์ร้อยกล จะยิงให้ หมด จะแจกเสียคนละปัง คนลวงคนหลอก จำไว้อย่าให้ฉันเห็น จะไม่ละเว้น พูดจริงจะยิงไม่ยั้ง คนเลวใจร้ายปล่อยไว้รกรอกรุงรัง รกยาเสียยัง ดีกว่า รกหน้า คนลวง เห็นใจจับมือไม้สั่น ไม่น่า หลอกกันทำฉันเจ็บช้ำในสวง มารักเล่นๆหลอกลิ้นได้ชิมสิ่งห่วงพอได้ตักตวงอิ่มน้ำเขาทำเบื่อหน่าย ใครมีปืนเถื่อน ฉันขอซื้อต่อเธอนะ พูดจริงนะจ๊ะ จะยิงทิ้งจริงผู้ชาย จะยอมเป็นเสือ จะยิงให้เนื้อกระจายแค้นนักผู้ชาย ที่หมายทำลาย ใจฉัน ปีนี้เวทีบ่สูงหลาย ให้ได้เบิ่งกันใกล้ๆให้ได้ใกล้ชิดกันผู้ใดอยากมาหาใกล้ๆก็ย่างมาโลดเด้อสินั่งถ่าอยู่หม่องนี้ล่ะ จับได้บายได้ลูบได้เด้อ ใครมีปืนเถื่อน ฉันขอ ซื้อต่อเธอนะ พูดจริงนะจ๊ะ จะยิงทิ้งจริงผู้ชาย จะยอมเป็นเสือ จะยิงให้เนื้อกระจาย แค่นักผู้ชาย ที่หมายทำลาย ใจฉัน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ นางเบิงกันเรียบร้อยเรียบร้อย คือจังเบิงโทรทัศน์จอใหม่พึ่งเขาก็ซื้อมาแม่นบ่ <laughs> เป็นตาฮักเป็นตาฮัก เบิงจังไดหูบ่นางเบิงจังสิล่ะ เพิ่นค่อยเพิ่นค่อยจ๋า
เขาเบิ่งคนตาฮัก
มาเบิงคนตาฮักอุ้ยกะปีนี้ฝนธนสุนทรเป็นสาวเต็มโตแล้วนะจ้า มีแต่คนมักถามว่าอายุส่ำใดแล้ว ปีนี้ก็ย่างเข้า ยี่สิบเอ็ด นะคะ อ่า หนามันไห่อยู่เนาะ หนามันไห่อยู่ แต่งตัวก็น่ารักน่ารัก เออ ใส่หลายมือเลยยังไม่ได้ซักเลยนี่ ไผจับมือแล้วอย่าเอาไปดมเด้อ <laughs> เมื่อกี้เพิ่นเอารางวัลมาให้แล้วก็ขอใจอ่อนว่าซ่าน เอาจัดไปจ้า ไม่ขัดใจนะคะ ขอบคุณค่ะ